ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้ะ อยู่กับลาเก๋เข่ง กับพี่ชุย อุ๊ยแมวผี แววผู้พัน การไล่ล่าของนุชป่า ไม่มีใครเขารักแกแมวผี เริ่มเลยไม่ต้องลำไหล มาหาแม่มา ไม่มีใครเขารักน้องบูดแมวผี พระจันทร์ไปไหน พระจันทร์ไปไหนเอออุ้ยจันแดงดีด้วยนะ จันเอ๋ยจันที่ลอยเด่นฟ้า แม่อะไรใครก็เป็นแม่มึงไม่มีใครเขาเลี้ยงแมวผีไว้ในบ้านหรอกนะ จันแดงคือดีที่สุดเลยนะ ถ้าได้ผสานกับจัน กูยังพูดไม่จบเลย ถ้าได้ผสานกับจันฟ้าหรือแดงคู่นะมันเลิศเลิศ ดูดไปดูดมาดูดมาดูดไปมันจะเลิศมากแต่เวลามันออกมาแล้วมันจะไม่ค่อย ยืดอายุให้เราเท่าไหร่ ดีสุดที่เคยเห็นก็คือ ได้ประมาณคูณหกร้อยกว่าเนี่ยดีแล้ว เลิศสุดแล้วของหีแม่งนั่น อยู่กับล้าเก๋เข่ง รับชมเพื่อความบันเทิงเล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยงนะคะ เล่นไม่เป็นดูเฉยๆไม่ต้องหัดนะออดทอ บับบับบับอืม อะไรลูก ไม่มีใครเขารักแกหรอกแงวผีแงวผีชื่อบุษราคำบุษราคำเป็นแงวผี แงวผีชื่อคำคำคำเอาลงเฉย ให้มันได้เรื่องได้ราวเป็นข่าวใหญ่โตนะจ๊ะลาเก๋ข้าง เล่นมีได้มีเสียไม่ต้องหัดเล่นแม่บอกแล้วอีกอย่างคือคนที่เล่นอยู่ได้แล้วเอาเท่านั้นเล่นที่ที่มันช่วยๆแตกแล้วถอนได้อย่าง Lucky-king นะคะจบ อะไร ทำหน้าเหมือนแงวผีเลยค่ะแดงมาอีกแล้วอีแดงอีเปรตอีชาชั่วอีหนอแตด จ้าลูก ขยำมัน มันเขี้ยว โดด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  ให้มันได้เรื่องนะคะ อะไรลูกจับอีกทีนึงจับอีกตัวหนึ่งต้องจับเออ ไม่จับไม่ได้ใช้ไง ดูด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  เออเฮ้ยอะต้องจับอีกตัวหนึ่ง จับต้องจับไม่งั้นจะไม่ได้ใช้แดงจับ จับเออ ห่ามึงเอ้ย ดูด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  จับค่ะจับจับจับเออไอ้เหี้ย ยังไงเออ ได้ใช้ครับ ดูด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  มา จับจับจบไม่ได้จับค่ะอันนี้จบ มีกำไรนิดหน่อย ได้แล้วเอาเท่านั้นนะคะลูกเล่นมีได้มีเสียนะจ๊ะ อะไร อะไรลูก อะไรลูก ทำจมูกกระดุกกระดิกเป็นอะไรคะลูกสาว เป็นอะไรคะคนสวยของแม่ ลักกี้คิงลิงกี่คัก เฮ็ดกูคักเฮ็ดกูแน่ แตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจัง มาเด้ คูณเท่าไหร่คูณห้า รองเท้าไหมล่ะ ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนนะคะอยู่กับลิงกี้คักลักกี้คิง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 คือโอ้ยมีตัวคูณไหมนี่ คูณแน่ โอ้โหคูณแน่ ไม่มีตัวคูณว่ะเฮ้ยมึง ไม่ได้หวังอะไรมากขอคูณยี่สิบตัวเดียวกูไปจริงๆนะเมื่อกี้น่ะ ฝันเอา โลดสู ฮอระ ฮอระ จะกลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วค่ะอีสัตว์ กำไรสองพันไม่ใช่กำไรมั้งอีเหี้ย ถ้ามันให้แล้วไม่เอานะมึงโดนแน่ แต่ใจเฮามันสู้ใจเฮามันได้ ฟาร์มอีกสองตัว หืมกูเบื่อมากเลยอ่ะแบบเมื่อกี้มันลงมาให้แล้ว กำไรสองพันแล้วไม่เอานี่มันจะเป็นอย่างนี้แหละอี Lucky-king นี่อีชอยอที่ไม่ใช่ชายหญิง ไป ไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วนะคะเมื่อกี้มีกำไรสองพันเสือกไม่เอาตอนนี้ ซดกูเป็นน้ำแกงเลยค่ะออเดอทอ โฮรา คูณสองห้ามึง ซูโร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  ขาดอันนึงว่ะ ใจเฮามันโซ่ เขาทำไมไม่เอาวะสองพันเมื่อกี้ก็ตังแม่ แม่อะไรลูกบุตรอย่าเพิ่งกวนแม่นะคะมันแดกอยู่ บุตรเข้าใจแม่ไหมคะคนสวย ย่อ ฮอรอ ซูโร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  เยี่ยฮอ โฮรอรอ ซูโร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  ไม่มีตัวคูณไอ้เหี้ย บุตรอย่าเพิ่งกวนแม่นะคะลูก แม่กำลังขยี้มันอยู่ค่ะ ไม่มีตัวคูณ โอ้โห เปลี่ยนจากสแคทเป็นตัวคูณได้ไหมสามตัวนี้น่ะ ฮาระ ซูโรโร ฮารารา โมโหเว้ย เอ้ยคูณแปดขอสวยๆคักคัก แน่แน่ กลับไปอยู่ในจุดคุ้มทุนครับบุกขึ้นไป บุษราคามไม่กวนแม่นะคะลูก คนสวยไม่กวนแม่นะคะ ก็มาเลยครับ จะมาจะมวยจะคุยอะไรได้หมดอะชั่วโมงนี้มาเด้ หามึง โอ้ยสแคนเม็ดแตดเอ้ย อยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วมาอยู่ในจุดคุ้มทุนอตท กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุน แล้วก็มาอยู่ในจุดคุ้มทุนป้วนเปี้ยนแม่งอยู่แค่นี้ แตกให้สุดไม่ได้หรือคะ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  โอ้ยคูณสิบเอ็ดถูกทหมอยหมา ยังไง ยังไงบุษราคำทำอะไรอ่ะ โอโตไก โอโตไกกุกกุกมาแล้วเข้าบ้านมา
พี่น้องสุขุมสุขคนนะคะที่
โอโตไก มาไหมลูก
กันมาร่วม
มาเร็วๆ
ในวันนี้นะคะอยู่ในช่วง
โอระโหระสุระระ บุกเข้าไปทาเคชิ สู้มัน สู้มัน กำไรสองพันก็ตังนะ ได้แล้วเอานะลูก ตอนนี้ถึงขนาดตามควายแล้วควายหายออกจากคอกไอสัตว์เอ้ย บับ ฮารา โหรา ย่อ ฮารารา บุกขึ้นไป ตัวคุณไม่มี หน้าตาดีไปวันๆ โอ้เฮ้ย ย่อ เอาแล้วไง เริ่มไม่ตลกไม่ขำแล้ว อืม เอาละไม่ตลกแล้วไม่ขำแล้ว อืม ลงถ่อแหม เอาลงเว้ย หามึง มา จันเหลือง เหลืองก็ยังดีวะ เออ ยังไงนี่ โอ้โห ได้ใช้ที่เดียวเพื่อ พวกกูเมื่อย ยังนี่ พระจันทร์สีทอง อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย มึงนี่ เฮ้ย ลงเว้ย รอบที่สาม ปั่นจะลงเองสามสี่รอบแล้วนะ แบบบางทีเหนื่อยนะคะ อืม โอโตไก่กรุกรุก เออ จับบางเถอะ ขอร้อง โอโตไก่กรุกรุกโอโตกุกไรกระไรโอโตไก่กรุกรุกกรุกกุกจับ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 ไม่จับตัวเย่ ดูด เออ โอ้โหทำไมเฮี้ยจัง กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนอดท เหนื่อยนะ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อย ลงฟรีเกมเบ็ดร้อยให้สองรอบแล้ว ไม่ได้เรื่องสักรอบ ที่จริงมันให้กำไรแล้วนะสองพันก็เสือกไม่เอาไง โอโตไก่ กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กมายายจกพุงให้อือหือ หลานๆนี่มันรักยายทุกคนเลยนะแม่มึงนี่นะเป็นแมวเปรต เกิดมาเพื่อเป็นเปรตแท้ๆโอโตไก่รู้ไหมลูก เกิดมาเพื่อเป็นเปรตโดยแท้อะแม่มึงอะ โฮรา บุกครับ ถ้าซื้อนี่คือตายไปหลายรอบแล้วเพราะมันไม่คุ้ม เลย สักรอบ โอโต ฮาลา กลับมาที่กำไร สองพัน คือเก่า ให้มันเยอะกว่านี้ไม่เป็นหรือไงคะ โอโตไก่กุ๊กกุโอโตกุไก่ไก่ มาใหญ่เกาข้างหูให้โอโตไก่ชอบให้เกาข้างหู แม่มึงชอบให้เกาด่า เลี้ยงมาเองกับมือทำไมจะไม่รู้ว่าไก่ชอบอะไร เลี้ยงมากับมือทุกคนเลย ทำคลอดเองด้วยมึงน่ะ ฮาระ ย่อ อืม ย่อ กำไรหายไปอย่างลึกลับอีกแล้วอะไรเอ่ย หรือว่ามึงจะให้กำไรแค่สองพันนี่วะ นานแล้วนะ เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ อะไรเอ่ย อะไรก่อน โอ้ย คูณดีดีถูก ถูกไม่ดี คูณดีๆถูกไม่ดี ถูกชุดเดียวเพื่ออะไรอะเฮยอะเฮยอะ เฮ้ยอะไรเอ่ย Lucky-king อะไรเอ่ย ฮัลโหล โอรา ฮาราฮิลาโฮลาลา เอ้ย อืม โอโตไก่กุ๊กกุ โอโตกุไก่ไก่ โอโตไก่โอโตไก่กุรุกุรุไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ไก่ไก่กุ๊ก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 อืม เฮ้ยยังไงนี่ อะไรลูกไก่ หางก็ไม่มีสีก็ไม่ขาว โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยจริงนะนี่ เฮ้ยบางทีไม่ไหวแล้วนะ กลับไปเท่าทุนรอบนี้เลิกละ สัญญาด้วยเกียรติของเนสนาลีนี่มันเขี้ยว เก่าข้างหูมันมันชอบ เป็นไงล่ะไอ้ไก่ หืม เดี๋ยวไก่อยากจะใช้สมาธิเล่นเกมแล้วนะลูกอย่าเพิ่งกวนนะครับ เรื่องไหม ไอ้แมวนี่นี่อืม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  มา ดีสุดคือกำไรสองพันห่าเมือง คืนทุนกูมากูเลิกแล้วจริงสัญญา ไก่อย่าเพิ่งกวนยายนะครับ ตัวคูณอยู่ไหน ตัวคูณอยู่ไหนอือหือ ลองเอาตัวคูณสแคตลงเป็นพายุ ตอนจะใช้แล้วไม่ให้กูหรอก จับหางมันหางไม่มี มีกลมๆอยู่ปุ่มหนึ่ง โอโตไก่ เดี๋ยวยาเอาทุนคืนก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นด้วยแป๊บ ยังไงของมันวะเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยนะกับมึงนี่ กูว่าไม่มีโอกาสได้กลับตัวแล้วนะนี่อาการนี้น่ะ อะไรลูกหืมคนคนดีของยาย โอ๊ย อืมงับยายทำไมเจ็บไก่ รู้ว่ารักงับเล่นน่ะแต่เบาๆหน่อยลูก อะไร ไอ้เด็กคนนี้ มันแดกยายอยู่อย่าเพิ่งกวนยายครับ โอโตไก่ กุลุกุกุก <sighs> กูว่ามันไม่ให้โอกาสกูกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วล่ะ ฟรีเกมลงสองสามรอบไม่ได้เรื่องสักรอบอ่ะน่าเบื่อ แต่ยังว่าว่ามันไม่ได้มันวนให้กำไรสองรอบอ่ะกูเสือกไม่เอาทั้งสองรอบไงนั่น เนี่ยคูณดีๆแล้วเสือกไม่ถูกต่อหรอก จังไรปะล่ะ อืมมันดูขาดขาดเกินเกินเนาะ เอาแดกซะ ผิดเองล่ะมันให้กูวนให้อ่ะสองรอบอ่ะกูไม่เอาอ่ะ ไม่โดนแดกไม่สบายใจมั้งชิบหาย ปาฏิหาริย์ ใช้หมดแล้วไม่ใช่ไม่มีจริงนะใช้หมดแล้ว อืมนั่นละฮะ เออ